สวัสดีค่ะกลับมาพบกับรายการ pokemon 101 เช่นเคยนะคะ วันนี้เราก็มีตัวของ การ์ด Special Set นะคะ ซึ่งสามารถหาซื้อได้จาก 7-11 นะคะ แล้วก็ 1 ชุดเนี่ยจะมีทั้งหมด 2 ซองนะคะ แล้วก็จะมีแถมตัวการ์ด promo นะคะ อันนี้เราก็ได้ตัวของฮิบานีกับ ตัวของ โมคุโรนะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นว่า จากทั้งหมด 5 เซตเนี่ยเราจะได้อะไรกันบ้างนะคะ นี่ก็เป็นการที่เราแกะออกมานะคะฮิบานีนะคะ นี่ข้างหลังนะคะ เดี๋ยวเราก็มาลุ้นกันเลยนะคะ อันนี้ซองแรกในชุดแรก แต่ทันเทน โกคุรินนะคะ นิวรา นุยโคกุมะนะคะ โคจนโด แล้วก็ อาคาเดมี่ยามราตรีนะคะ อันที่2นะคะ นี่เซตแรกนะคะ คามุคามินะคะ โซรัว ยาโทโมรินะคะ ทาจิกุมะพระจันทร์สีเลือด และสุดท้ายก็คือยูเรโรนะคะ เพื่อความเร็วเราก็แกะเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นซองที่2นะคะ ชุดที่2ฮิบานีนะคะ อันนี้จะเป็น การ์ด ที่เขาแถมมานะคะ จะลงท้ายด้วย SVP นะคะ โอเคซองที่2นะคะ ซองที่2ยายาโคมะ ซามาโยรุ นิวรันดอน อาคามัตสึ แล้วก็โกเนเซก นะคะ โกเนเซตนะคะ นี่นะคะอันที่2นะคะ คิเทรุกุมะนะคะ ทัทู โกแบต ENC แล้วก็ไบรอานะคะ อันนี้ก็เป็นเซตที่3นะคะ เราก็ได้ใบเดิมนะคะ ที่เขาแถมมา นี่ก็คือแกะมาแล้วนะคะ โซฮอนนะคะ บาชูรุนะคะ มัสคิปา ทาโร่นะคะ แล้วก็ยาโดคิงนะคะ แล้วก็อันที่สอง โมคุโรนะคะ บูเนโตะ มาโฮมิว อันนี้การ์ด AR นะคะ ซามาโยรุ แล้วก็ ทอนิลอสนะคะ นี่เซตที่ 4 นะคะ มัสคิปา โปรโตกา สลีฟ อีเวลทอลนะคะ แล้วก็ยาโดคิง ฟูวันเตนะคะ ฟุคุชิโร่นะคะ ฮิบานี โซโรอาร์ค แล้วก็ผลออกคาค่ะ เป็นเซตสุดท้ายนะคะ นี่จะเป็นการ์ดแถมโมคุโรนะคะ นี่นะคะ ฟอสซิลเปลือกเก่าแก่นะคะ นิวลา คาจิชูนะคะอันนี้การ์ดฟอยล์นะคะ ซาเรม EX แล้วก็ ถ้ำโพรงถ้ำใหญ่ชิโร่นะคะ ซองสุดท้ายนะคะ โอนนโดนะคะ ยาดง อีวี อันนี้การ์ดเอทนะคะ ลำแสงมหาภัย แล้วก็ ก้อนแรงดึงดูดนะคะ เป็นยังไงกันบ้างสำหรับตัวของ การ์ด special พิเศษนะคะ ที่ แถมมากับ 7-11 นะคะ อันนี้ก็จะเป็นการ์ดที่เป็นเซตของ special set อันนี้นะคะ ของชุด แสงนำทางแห่งสเตลล่านะคะ วันนี้ต้องขอบคุณนะคะสำหรับที่รับชมและกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ